สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ แปด เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบห้า แจก wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน หาเวลาให้เจอ อย่างวันนี้วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ แปด ในวันนี้คือคำว่าขนมปัง ก็ง่ายๆแค่นี้ไม่ยาก คือในคลิปแจก wallet พี่ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าบางครั้งพี่ถามอะไรไปมันไม่ได้คำตอบพี่ก็เลยเลือกที่จะไม่ถาม แล้ว มันมันไม่ได้ทำคลิปวันต่อวัน มันทำคลิปคาไว้อย่างเงี้ย พี่ก็ เออไม่เจอคอมเมนต์อะไรที่พี่จะมาตอบ แต่ถ้ามันเผอิญว่าไปเจอแล้วมันอยู่ช่วงที่พี่จะทำคลิปในวันถัดไปหรือในรอบถัดไปก็เอามาตอบให้นะคะ ก็ ก็ก็เว็บกับแอป เดี๋ยว เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาว่างหาเว็บหาแอปมาลงให้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็แจก wallet แบบนี้ไปก่อนละกันนะคะ